ครับ สวัสดีครับ ผมณเสก บูรพาไม่แพ้ครับผม วันนี้มาตกปลาบ่อ น้าเบลนะครับแถววัดคลองสวนนะครับ มีลง ปลาหมอไว้หกสิบตัวเจ็ดสิบตัวนะครับ แล้วก็พงร้อยกว่าตัวนะครับ วันนี้นะครับก็มากับ ทีมงานครับ ทอมครับ ก็ก้าวครับผมก็เพื่อน เก่าๆนะครับ คนก็ประมาณเกือบสามสิบคนนะครับ เดี๋ยวมา ตาม รับชมกำลังใจครับผมสวัสดีครับ
แกล้งอีก
เราใช้กุ้งหรือว่าไง
เปล่าครับฝีมือล้วนๆโง่แล้วกู
กูเก่งอาจารย์ทมกูนี่
ไอ้ทอมไอ้ทอมวายเรือยิงกับกู
ไอ้ทมว่าเห็นชื่อมันมันทมไหนวะ
ไอ้ทอม ไอ้ทอม
พี่ทอมไม่ทันเพื่อนหรอเพื่อนเอาเพ้นมาขนาดนั้นโธ่
ตีไม่ถึง
จะไปทันอะไรละดูดิเนี่ยอีกแล้วเหรอ
ทอมแม่งเอามาคันเดียว วันนั้นมันกดไปหกตัว
ไม่ไม่เข็ดไม่หลับ
พี่ทอมวันเนี้ย วันเนี้ยเสร็จนะเสกแน่เขาหมอมกินใช่
เหรอ
ใช่
มั่นใจผมมั่นใจเลย
ใกล้ๆเนี่ยนะแต่ไม่กินตรงเนี้ย
โอ
กินกิ้นอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ที่อยู่ขอบบ่อ
ไอ้ก้าวได้ตัวปุ๊บตีตีไหวเลย
ตีควายเลย
ตีไปเปล่าวะเนี่ย โอ้งง อย่าเลยครับอายเขา
เปิดคันแรกไปก่อนเลย อันนี้คือเปิดเปิดคันใหญ่นี้เลยใช่ไหมฮะ
ผมว่าจะอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่โดน
เฮ้ยนี่มันชดมั้งวะเนี่ยเพื่อน
ผมไม่เคยยอมใครครับ
โอ้ยเพื่อนขอขอจับทีดิโอ้โหย กาวตายเลยเนี่ย
สวัสดีครับโอ้นั่นนี่ก็มา อย่าตีมาฝั่งนี้นะ
รู้ตีเยอะเลย
แจ๊คสวัสดี แจ๊ค
ไอ้เจมส์
ไม่ได้ยิน
ถ้าตอนนี้กินจะตีเกี่ยวเลยนะ
เกมเป็นเด็กตักปลา
อ๋อเด็กตักปลา
โอ้เสียหายเลยเด็กตักปลา ตายแล้ว
วันนี้อย่าลืมยิกยิกนะ ให้มันกินกัน เอาฝั่งนี้ก็ได้
เอาวันนี้ เอาเพื่อนมาเว้นช่องว่างอะไรเนี่ยผมไม่ยังอยู่แล้วตรงนั้น
เอาเลย
เอาเลยเหรอ ผมไม่อยู่นะเพื่อนตรงนั้นอ่ะ
เอาเลยเร็วจัง
โดนแล้วโดนกระพงไว้
เงียบกิ๊บ โทษนะครับ
กูยกเลย ไม่นอนไม่นอน โดนแล้วนะ
เอาเหี้ยเฮ้ยกูไม่ได้ต่อไอ้นั่นมา
โดนมาได้
โอ้เหี้ยปลดไม่ได้โยนแม่งเลยเอาละ
ยืนบนดงกระพงเนี่ยมันเนี่ย
เหี้ยลืมต่อสายคันนี้มา อืม
นี่เลยเรา
กี้
ไอ้จาน
กระพงมาดิ โอ้ยสัตว์เลย กระพงมาดิเนี่ย
โอ้ย
เหี้ยหลุด
พันเลยอ่ะ กระพงนั่นเลยอ่ะ ต้องพันหลักแล้วแน่เลยว่ะ โพงมาดิ
เออไม่กลับ นะโทษที โทษนะครับนะ
ไม่แน่นอนหมอเองยังจัด สุดยอดกูขอตัวหนึ่ง ไว้ตามด้วย ไม่อยู่ข้างกังหันจริงสัตว์เอ้ยที่เหลือ
ไม่ใส่ อืม
หายหายหาย
กระพงกระพง นี่เลยมึงกระพง
โดนล่าแล้ว
อืม
กระโปรงก็ดี
ความตั้งใจมันผิดกัน
โอ้โหไก่ยาวหมอก่อนดีไหม
เฮ้ยเอ้ยปลดหมอเจ็บมือเลย
ปักเอาไปเข้าเอาไปหายเลย
กันแพ้นแม่งต่อมันทีเดียว
ไอ้สัตว์กระพงดูดวบเลย
แม่งจะกัดดูก็รอบไปแล้ว
ดูกว่าดิ
เออ
โดนแล้ว
เห็นเห็น
แล้วโอ้โหสามด้วย
นี่ไงบอกเพจผมตีไม่ไป
ไม่เหลือ
เดี๋ยวผมจะไปนั่งคอเงียบๆแล้ว
ไปเคาะฝั่งนู้นเนี่ย
เพื่อนจะรีบเขาไปไหนอะ
คอหมอ
ต้องครึ่งชั่วโมง
เออ
คอหมอ
ตีไปก่อน เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งเคาะขวดละ
จะเอาเกะไปเคาะ
นี่
เอ้าโดนหมอที่งั้น
โอ้โหกูตีตั้งนานไม่แดกเนี่ย
หมอ
หมอ
เอาเลยอ่ะเจอเพ้นเป็นไงโอ้ย เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ ขึ้นมาถูกทาง
เพื่อนปลามันยังไม่หมดอ่ะเพื่อนตกไม่ได้กันเนี่ย
กูตีกูทำไมกูเฝ้าอยู่
พี่พูดพูดถึงพี่ปุ้ยใช่ไหมเนี่ย
เปล่า
เพราะผมถ่ายของผม
ผมพูดถึงเพื่อนปุ้ยแล้ว
นี่ตกหมอตกนี้เห็นเปล่า
ขอโทษครับ
ดูอุปกรณ์เขาเอามานี่
เรา
ถือว่าโชคดีเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับแล้วจะบอก
ก็เห็นเพื่อนอ่อยไว้นานแล้วไง
อย่าเลยเพิ่งตามเพิ่งดู
มันไม่ไม่โดนด้วยดิยังไม่ได้งัดเลยอ่ะ
เนี่ยจะแดกมันก่อนจัดให้
ไปแล้วเดี๋ยวว่าเราตกกระพงไม่เป็น
ย้ายดีกว่า
<laughs> ครับ ครับ สักไม้ได้เป็นไง โอ้ยเอียงโทษทีพี่
เพื่อนผมว่าปลาหมอเหลือเยอะเพื่อนไปหาหมอเถอะ
เหรอ
เออมันเป็นทางของเพื่อนนะวันนี้
เสกได้หมอกี่ตัว
ได้อ่อนนะ
อืม นี่ไงกิ๊กรัว หางานยิกๆหน่อย
เออ เนี่ยแน่นอนไหม
พี่ต้องเข้าใจนี่มันต้นตำรับ
ตอนหลับที่ไหนก็ปีเขามา
ผมรู้พี่เสกใช้แอคไหนผมดูผมก็รู้แล้วผมเห็นคันผมก็รู้แล้ว
อืม
ไม่ยากหรอกแค่กระตุ้นปลาเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาครีมตัดออกขายอ่ะ
ไม่เป็นไร อย่า limited เด้ ครับ จี ที ยิกยิกรัวครับสีดำ ครับยิกหนึ่งจุดแปด หมอมึงเยอะอยู่ตรงนู้นว่ะ ทียิกยิกรัว ปลาฝาตัวนะครับ ขอบคุณครับ แรงดีจัง โอ้ จีทีตัวตัวที่สามครับอันนี้ที่มาเคาะตรงนี้นะ
กำลังกำลังสงสัยกำลังเลือกอยู่
นิ่มโดดโดด
เอาตัวไหนดีวะ
หน้ากูไหม้
เมื่อกี้มัน มันอยู่ตัวเดียวไงมันก็เห็น
ทียิกยิกรัวครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาขึ้นอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อบุหรี่กัน
<laughs> กลัวกลัวมันเบ็ดมันกระเด็นข้างหน้า น้ำใสเห็นตัวปลาครับ เฮ้ยเข้าห่วงเขาอ่ะ แรงดีจริงๆ ไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมเข้า
ครับทีทีกลัวมันเรื่องครับ
หญิงไงไอ้เหี้ยลงเลยเดินลงเลย